นมสด
แต่ว่าจะได้คือกัน
ใหญ่ขนาดเฮ้ยนี
อือหื อ่
ผู้อยู่บอลเนี่ยได้แล้ว
ยังไง
โอ้ใหญ่เติบได้
ได้แล้วบ่
ตัวใหญ่เลย
นี่ห่างมัน
แคบไม่ได้
เอาเร็วดึงขึ้นมาเลย
โอ้มากระลำเต็มคน
มาแค่ลังมาแค่ลังอยู่มาแค่ห
โอ้มาแค่มันกระลำมัน
เอาไปเลยคือหนูดอนนี่ ำระวังดอก
อืมหาก็เห็นก้นโอ้ใหญ่เนาะ
อันนู้วายบ่เฮ้ยบ่นู้หางดอกอันนี้
โอ้ใหญ่เลย
อันนี้เต่งไว้เลยอะนู้หางดอก
เรื่องเมื่อคืนอุดเอาไว้
นี่เขาเต่งไว้
ก็เท่ามันอุดเอาไว้
โอ้ใหญ่นี่
จับหัวได้หญ้าเอ้ย
ใหญ่แล้ว
ลุบลุบลุบมาลุบลุบลุบมา
เออ คอยลูก
โอ้ใหญ่นี่ อืม
เต็มเลย
เคยทำมัน
อืมเต็ม
เต็มคนเลย
ใหญ่ขนาดนั้น
บักพลึกโอ้ใหญ่
โอ้
ใหญ่ขนาดเฮ้ยนี
อือหื อ่
ผู้อยู่บอลเนี่ยได้แล้ว
ใหญ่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 มันตัวเสาขนาด
มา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  อืม
แน่นอน อ่าสบายดีเด้อสบายดียามเช้าเนาะทุกคนเนาะ อ่าเฮา ตื่นมาตอนเช้าเฮาก็พากันแยกย้ายนะทุกคน อันนี้เฮาก็ถือว่า นอนนำทีมงานนะเมื่อคืน แต่ว่าทีมงานของแต่ละคนก็แยกย้ายกันเนาะ ผู้บางคนก็ไปหาลัดไก่ผู้บางคนก็ไปหาลัดกระหอกนะ แต่ว่าเฮานี่ สิพา กันไปสาป่าตอนเช้า เพราะว่าไปอันบอนใส่กลับบ้านเนี่ยนะทุกคน เห็นป่าหลายหลายอยู่วังตอนนั้น เลยเฮาก็ส่วนพ่อบ้านดองเพิ่นไปนำเพิ่นว่า เพิ่นอยู่ทางหลังเพิ่นแหละพ่อบ้านนั่นเด้ ก็คือว่ามื้อเช้านะทีมงานเราขุดหนูทุกคนเพราะว่าทีมงานเราเห็นหนูตอนเมื่อคืนนี่นะ พ่อเฒ่าเพิ่นก็เลยอุดไว้ อุดหัวไว้แล้วก็ตอนเช้าเพิ่นว่าสิลองขุดเบิ่ง เพิ่นก็บ่นึกบอกว่าอันหนูมันสิยังอยู่นะแต่สุดท้ายหนูมันก็บ่ออก แต่ว่าใหญ่พอสมควรเติมได้หนูมื้อเช้านี่ คันก็ว่า ปิ้งแล้วก็ผักลาบนี่ถือว่าโอ้ ทีมงานนั้นเฮานี่ ทั้งสองทีมงานรวมตัวกันนี่ถือว่าอิ่มได้ <laughs> ตื่นมาตอนเช้าอากาศดีขนาด มื้อนี้เป็นมื้อที่สามที่เฮายังอยู่ป่าทุกคน เดี๋ยวจะหน่อยเฮาก็พู้นแหละ กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้เดินทางกลับก่อนนะเฮานะ แต่บ่าวไก่เพิ่นจักเพิ่นสิกลับหรือบ่หรือว่าบ่กลับเฮาก็ยังบ่ฮู้นะ เพราะว่า อยากลัดอัน นกกินมาให้วะ แล้วแต่เพิ่นเนาะ แต่ส่วนเฮานี่จักหน่อยก็กลับแล้วทุกคน เมื่อนี้แปลกทุกคนบ่ได้ยินเสียงจักจั่นปานใดนะเอ้ยยังตัวนะของตอบพอบ้านดองเพิ่นลงทางเลยเพิ่นมาตำลังโอ้หางนกเห็นบ่ทุกคนหางนกแต่ป้าไปว่านเนี่ยโคตรร้ายเลยเบิ่งเถื่อกะสิหาเลาะสะอีกนะทุกคนเพราะว่าป่าหลายโอ้ก็ทุกคนเออบ่ไก่แซงกลับอยู่เนี่ยย่านมันบ่วะก็หอกนะเอ้ยโอ้ลองแจ๊กๆยังเห็นอยู่แรงกำแสดงว่าเพิ่นยังบ่ได้กู้นะอืมมันก็เป็นเหวทุกคนลงไปบนหลุมพอแล้วเฮาลงสระปลาก็อยู่บนหลุมมันนี่พอแล้วเมื่อกี้นี่เห็นก็หอกทุกคนเมื่อกี้นี่มันผ่านมาจากพี่บ่ถึกกันกลับป้อมไตบนทีนะเด้อยู่บ่นะนึกว่าสิถึกบ่ถึกเอาไก่ก็สงสัยสิเลาะยังบ่ทันมาฮอดนั่นอยู่พี่นะแต่เพิ่นยังเลาะหาลัดไก่อยู่ก็บ่จักไปมันพวกเราสิลงไปสาป่าทาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาตำลังกะจึงเห็นเฮารู้สึกว่าฝนตกบ่พ่อบ้านรู้สึกว่าฝนตกโอ้มันบดฝนตกทุกคนเลยบ่ว่ามาสาป่าฝนสิตกห่ำมันนี่ตัวหน้านี่แหละทุกคนเลยฮอดแล้วมันนี่โอ้หินโคตรหลายเลยฝนตกวังได้แล้วมีน้ำหน่อยหนึ่งก็ฝนตกแห้งนี่อึ่งน่าจะออกได้แถวนี้เพราะว่าดินทรายลายทั้งอึ่งทั้งกบทั้งเขียดอ๋อนะ เสียงหัวหน้าเพิ่น เห็นบ่ทุกคนโอ้ น้ำตีมึงวันมึงวันนี่ วังตัวนี้แหละหาสิพากระสะนะ โอ้เห็นบ่ มันอยู่ในถ้ำป่านะ คอยว่าในลายแน่นอนนะป่าในนี้นะ น่าจะแม่นปลากั้งกับปลาดุกสิหลายกว่าหมูอยู่ในนี้นะเพราะว่ามันเป็นอัน หลืบหินมันบ่ทุกคนข้างหลังนี่ หลืบหินปลามันลักลี่บ่นี้มันสิเข้าบ่นี้ อ่ะ มันนี่ก็เตรียมตัวเลยทุกคนเลยลุยมันนี่ ก่อนฝนจะตกเด้ออันนี้ฝนยิเลยจิบจับจิบจับเลย พอมันนี่มันมืดพ้นมันนี่โอ้ โอ้ปลาอยู่ในถ้ำพอ ซึ่งว่าเฮามานี่ฝนตกนะทุกคน ก็เลยบอกว่าหยุดก่อน ยันฝนตกแห้งบ่มันบ่เผาซะ บางเทื่อเฮาสะมาผัด มันแห้งเข้าแห้งเข้าแห้งกระติกแล้วมัน เอาสิเมื่อยเอาทุกคน โอ้ คืนนี้โคตรร้อนเลยเอ้า ประมาณนั้นเที่ยงคืนนะบ่มีลม พุ่นละถ้าฝนเศร้าหมดเลยทุกคน มันจึงได้สะป่านะ
ไหลลงขึ้นไหลลงขึ้น บลอดบลอด
เด้ลงเลย
เบิ่ง
ลงเลยเติบอืม
ลงมือกันละ ไหลลงกันไหลเติบอยู่
ถึงได้บอกไง
บลอด
หืม
บลอดบลอด
บ่รอดบ่
บ่
พอเบิ่งขึ้นนับตื่นพัดลงไปแห้งเลิกเป็นตะโลกอีก
ก็เอายังเอายังอยู่ยังหมดเสียเทือนอยู่
อ่ะ หนึ่งมากอะมันระยะมันห่างเลยทุกคนสระนี่มันก็พอ
อุปกรณ์การสร้างมีแต่
เฮ้ มันห่างเลย
สร้าง มีกระมัง
เพราะว่าในเครื่องสระเขาก็บ่พร้อม
มัน ทุ่ง
อืม
ก็แม่นลูก
บ่คือถังเลยบ่ถังกับคุ อันนี้พวกนี้ตักน้ำได้บ่หลายอันนี้ฮะ อันนี้เขามาฮอดบอนแล้วนะทุกคน ซึ่งว่าไปสระป่านั้น น้ำมันหลายโพดแล้วก็ เลยพากัน บ่ได้สระซ้ำเพราะว่า มันบ่มีคุเนี่ยนะมันยาก ตอนนี้ต้มน้ำบ่แม่นกินกาแฟเด้ ต้มน้ำลวกไก่ เพราะว่า บ่าวดมเพิ่นได้ไก่นะ เริ่ม เดือดแล้วน้ำเดี๋ยวมันร้อนจักหน่อยเราก็สิเอาน้ำตัวนี้ไปลวกไก่นะ ปั่นก่อนแล้วเนาะ บ่ทากินบ่ไก่นี่ รอบสอง นี่บอกว่าเพิ่นได้สองโตนะ อันนี้น้ำเฮากันฮอดเลยมีแต่เฮาสิลวกไก่แหละทุกคน ลวกลกคนมันเอาไว้และ จักสิเฮ็ดจังได๋แหละยังบ่ฮู้ ก็สิลาบบ่รู้สิก้อยเฮาก็ยังบ่จักเนาะทุกคนเนาะ จังว่าใหญ่คักแท้เด้ไก่นี่ก็ พี่คักขนาด นั่นน่ะทีมงานเฮาก็แปลงรถไถอยู่เราสิกลับบ้านมื้อนี้นะเพิ่นว่า เอาเพิ่นมอบให้เฮาเฮ็ดเลยเอาเฮาก็เฮ็ดนี่ทุกคน อือหือฮอด เอาเอาลกคนแล้วแล้วเฮาก็มอบให้ เบาไก่ สิเฮ็ดแนวได้กินมื้อนี้ฮะ สิเฮ็ดแนวเลิกกิน
หลับนอนเผียไก่
ลำมันเพียไก่ปอ
หลับ
<laughs> แนวได้ก็ได้กินหมดนะคันเบาไก่เห็นนะ มีแต่แนวแปลกๆหมด
บ่บอนนะจากอบโพน
อันนี้หาได้ <laughs> คือว่าทิมละผลนะก็
นั่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นจะกินอบโพนนะอบโพนไก่ว่ะโอ้อันนี้ว่า
เอ อ บอบอนก็อยากต่างหมู่เนาะอะไรเนาะโอ้มีแต่
อันนี้จนย่าน
แม่นแหละมีแต่เมนูแปลกๆแม่นแหละ
ไปนำบ่ได้ดอก พวกนี้ฮะ
ปิ้งเอาใส่ไก่ด้วยซะ
ฮะ
ไก่ด้วย
ไก่ยัง
ไก่น้อย
โอ้
ไปเบิ่งก่อน โอ้ยลุดแล้วก็ปล่อยเลย ไก่บ่ไก่อยู่นี่นะ อยู่บุกตารถเท่านี้มีคนอยากมาเลี้ยงเนาะก็มานะ ห้องแจ๊บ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 อยู่ แต่ว่าเบิ่งนี่ น่าจะบ่ยืนดอกเอามาเลี้ยงนี่ เบิ่งนี่ มันกั้นใจตายเลยพวกไก่ป่า คือแบบเราปล่อยในป่าได้บ่ต้องเกลือมันมันก็หากินเองของมันนะทุกคน งามเลย
ว้าว
อ่า
น้ำบหลายเพิ่นบ่
อืม
ฮะ
บ่จะได้เฮาก็ยินเอา
ลวกพอซีนมันสุกแล้วนี่
ว้า มันยังน้ำนัวออกบ่ได้เด้
พอปิ้งแน่เด้นะ เออเย็นบ่ได้นะ
ยินก็ยินใช้หม้อแกงคือเก่าแล้ว
เห็นจะมาแกล้งกันแล้ว
เออ
ได้นั่นแหละ เขาสิไปเฮียนเที่ยงอาจารย์
<laughs> เอาเอาแล้วแต่เชฟ
แล้วจะกันนี่เนาะบัดนี้เนาะเป็นอ่า แตกต่างกันหน่อยนึง
อันนี้หม้อต้มน้ำซุปนะทุกคน น้ำสดนี่นี่ อื
การเว้าเลยนะ
ม
อากากับเสียอ่ะ
น้ำสด
แต่ว่าจะได้คือกัน
เบิ่งตาหน้าตาก็ ทรงนัวแล้วนะบอกไก่เพิ่นปรุงหอมเด้โคตรหอมเลย
มัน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 เป็นยังไง
โอ้ยใส่หมดแล้วบ่หมกเผ็ดนะ โอ้คักคักคัก
บักเพชรน้อยนี่ด้วยใช่
เอาไว้กัดได้ตัวนี้ได้
กัดบ่อ่าโอเคอ่ะกัดแล้วมันมันเป็นแบบไผ่มักน้อยมักลาย
เออ <laughs> แมนแมนแมน
อืม อืม
อืม น่ากินขนาดลาบไก่ตอนเช้าใช่
อ๋อใส่ใส่นี้โอ้
ใส่ปลาแดกอีก
ยโอ้มีอย่างกัน
อือหือ
อืม
นักนวล
อืม
บ่ใกล้ให้กินเลย อุกเลยเท่านี่ ต้องได้โทงเอา
ขาดบ่ได้ ปลาแดก เอา บ่ได้
อืม
เกลือ
โยเกลือเลยตัวไปทำนี่ใช่ได้เนาะ
โอ้ เอา
พอแล้ว
ใส่ไปเลย
โอ้
อืม
เหมือนเลย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มหลาย
โอ้
เอาจัด อืม โอ้ไก่ตัวเดียวจนจะเต็มกระซ้ำ ลึก
คุ้มค่าขนาด
โตบ่ได้น้อยๆโตใหญ่นะพี่คักขนาด
นั่นแหละ อื
มามาแล้วเราทุกคนมานี่กินข้าวนำกัน
มมีหางยาว
โอ้ทีมงานกำลังมา มือ
ขาดปลายเนาะ
อืม มามามา
จับมาแน่ผักหอม เอาสิบหลา
รถนี่หมดนะ
ต้องต้องเฮ็ดช่องทั่วแล้วเนาะเออเอาเอาเอาออกนะผักหมูนี่
อืมใช่ใช่
อืม
อืม
เบิ่ง
อืม
ชิมหมูต้มก่อน
ตักใส่นี่
อืม
อือหือ
ตักบ่ตัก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 มันนี่
สุดยอดขนาด มาเด้อมาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเอาเอาออกมาก่อนเลยทุกคนเด้ออิ่มแล้วเฮานะ
ไก่
ยังแต่ทีมงาน
อ๋อหมดได้ตัวนั้นนะ
ตัวนี้กำลังมันเลย
มึงกระบองเพชร
กำลังมัน
มาเด้อมาเผ็ดนะ
ไป
คือมีอยู่บ่นะ
หมดแล้ว
มาแล้ว
เอาโน่เดียวพอ
แต่ละคนก็เริ่มกินข้าวทุกคน เพราะว่าทีมงานนะหิวข้าวนะ หิวข้าวแต่คืนนะพุ่นละทีมงานเขานะ
เอาประมาณราคาเนี่ย
เพราะว่าตอนเช้าได้ไก่นะได้อาหารแซ่บเลยกินข้าวเต็มที่เลย ข้าวนี่ฉันสิกินข้าวนี่กินมันมื้อก็ยังบ่หมด สิเดินทางกลับบ้านนะเพราะว่าเราใช้เวลาอยู่ป่านี่ก็ กับทีมงานก็ สองมื้อกับสามวันนะแต่ว่าเราสิเมื่อก่อนทีมงานเรา ทีมงานเราคือว่าบ่าวบอนกับพันแอดเพิ่นสิขี่รถไถมาตำลังนะเพราะว่าเพิ่นถือรถไถมาสุดนี้เนาะทุกคน แต่พวกเราสามคนน่ะ ขี่รถจักรเมื่อก่อนเนาะทุกคนเนาะ อ่ะจังได้ก็ฝากนะทุกคนติดตามมาเลยเด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเฮากับซ่องเฮากันหากับสี่ร้อยนึงนะทุกคนจังได้ก็ไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากติดตามมาแน่ทุกคนเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ อ่ะจังได้ก็คลิปนี้วิดีโอนี้ พุ่นแหละพบพ้อคลิปหน้าพุ่นแหละว่าเฮาสิไปทางใดเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีเด้อทุกคน